นายมาริษ เสงี่ยมพงษ์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ และนายเฉลิมชัย ศรีอ่อน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ร่วมกับรัฐมนตรีด้านทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว และเมียนมา เปิดตัวแผนปฏิบัติการร่วมเพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหาหมอกควันข้ามแดน ภายใต้ยุทธศาสตร์ฟ้าใส ระหว่างปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม ย้ำเจตนารมณ์ของทั้งสามประเทศในการแก้ไขปัญหาหมอกควันข้ามแดนที่เป็นรูปธรรม
กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติก็จะเป็นหลักในการที่จะดำเนินการ ซึ่งขณะนี้เรามีมาตรการในการที่จะป้องกัน แล้วก็ ความคืบหน้าในการที่จะ ป้องกันเรื่องของการเกิดไฟป่านะครับ การสร้างความร่วมมือระหว่างประเทศชายแดน แนวชายแดนทั้งหมดนะฮะ โดยการประสานงานจากเจ้าหน้าที่ระดับปฏิบัติการเนี่ย มันก็จะช่วยลดในส่วนของ การจุดการจุดไฟป่า หรือการเกิดไฟป่าจุดฮอตสปอตต่างๆเนี่ยจะช่วยลดลงนะ แล้วมันก็จะมีผลกับเรื่องของ พี เอ็ม สองจุดห้า ด้วย